สวัสดีครับ วันนี้จะมาบอกวิธีการดูทุเรียนนะครับว่า จะแก่หรือยัง หรือยังอ่อนอยู่ นะครับ ดูไม่ยากนะครับ ทุเรียนถ้าแก่นะครับ ในร่องหนาม ร่องหนามนี่จะมีสีขึ้นนะครับ จะขึ้นรอบๆร่องหนามนะครับ ยิ่งแก่จัดจะยิ่งมีเกือบทุกทุกหนามนะครับ จะมีสีน้ำตาลขึ้นนะครับ แล้วก็ ปลายหนาม ปลายหนามคือจะเป็นสีน้ำตาลไหมนะครับ ปลายหนามเป็นสีน้ำตาลไหมแบบนี้ นะครับ ยิ่งมีสีตามร่องหนามเกือบทุกทั้งลูกนี่ก็คือนั่นคือแก่จัดนะครับ ขั้วปลิงนะครับ เวลาลูบมันจะรู้สึกสักๆมือเหมือนกับมีทราย จะระคายมือนะครับ ถ้าลื่นๆอยู่ก็คือยังไม่แก่นะครับ แล้วก็บริเวณขั้วปลิงนี่ก็จะบวมๆนูนๆนะครับ บวมๆแบบนี้ นะครับ หรือลองเขย่าดูนะครับ ถ้าอ่อน ถ้าอ่อนนะครับ เล่นตัว นั่นคือแก่แล้วนะครับ หรืออีกวิธีนึงก็เคาะดูก็ได้นะครับ เคาะ เคาะบริเวณร่องนะครับ นี่พูนี่พูนะครับ เราเคาะตรงกลางนี่นะครับ เสียงมันจะดังแน่นๆตุบๆตุบๆนะครับ ถ้าเรียนแก่จะดังตุบๆถ้าดังแต๊กๆนี่ก็คือยังไม่แก่นะครับ ลูกนี้นี่คือแก่ตัดได้แล้วนะครับ แต่ช่วงนี้ฝนเยอะนะครับ ฝนตก เนื้อข้างในมันอาจจะคืนนะครับ ก็จะยังไว้อีกสัก สามสี่วันนะครับ ค่อยตัด โอเคครับ นี่ความรู้ดีๆนะครับ วิธีการดูทุเรียนว่าแก่แล้วยังนะครับ ของสวนทุเรียนมิงค์หม่อน ดอกแรกนะครับ ลูกนี้ดอกแรกในสวน โอเคครับ ขอบคุณครับ